เราจะมากินอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หรือลาเถาเหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ลาศพ
ลากซอก เอาไปชวนคุณยายกินด้วยดีกว่า
โอเคไปกันนะ
ไปถือ เรียกว่าลาเถียว
ลาลา
ไม่รู้ว่าเราจะเรียกพูดถูก
หวย
นะมันเผ็ดนะ มันบอกว่าแบบ very very spicy เลยนะคะฮาเล่กินเผ็ดได้หรือเปล่า
กินเผ็ดได้ค่ะ
เอ้า คุณยายรู้ไหมว่าอันนี้มันคืออะไรเอาไว้ข้างล่าง
น้ำหมู
มันมองไม่เห็นเขาเราจะเน้นตรงนี้
มันคืออะไรหรือ
เขาบอกว่ามันคือลาบเถียว
เขียว
เออ
ลาด
มันมันทำมาจากผัก เออ
ลาบเขียว
ลาเถียว
ลาเขียว
เออ ใช่หรือเปล่า ไม่รู้นะทุกคน ใครรู้ก็เม้นมาได้เลยเนาะ เราไม่รู้ว่า
มันมันคล้ายๆหัวไชโป๊ไชเท้าเดี๋ยวเขาเอาไป
หนูก็ว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ
หั่นหั่นหั่นฝอยๆ
เอาแกะมาลองเลยนะ
เอาสีกมันก็ดู
กรรไกรที่ใช้ล่ะ เราจะแกะเลยไหมทุกคน
เอานี่อันนี้คือเส้นใหญ่ก็กันอืมมันคือบัวอ่ะกัน
อืม
อันนี้ฉีกเอาก็ได้เดี๋ยวดูสิ
มามาฉีกให้หนูหน่อย
ดมกลิ่นดิยาย
มา ฉีกจะได้แขกแค่ เนี่ย
ลาเถียวอะไรเนี่ยอือ
มันกินมาล่าดิ
อืม แค่กลิ่นกูก็ <laughs> แค่กลิ่นก็ถอยแล้วเดี๋ยวอาจจะไม่ถูกสรุปกับเรา อ่ะแล้วเราเทเลยดีกว่า
เดี๋ยวลงเบิ้ง
หนูเทมั่ง
อ่ะ นิ่มๆอ่ะ
เขาว่าเขาเฮ็ดจากอีหยังนะพี่น้อง
ไม่รู้ว่ามันเขาทำมาจากอะไร
อืมอร่อย แค่แล้วพี่น้อง
อืม มีแบบเป็นเส้นด้วยนะทุกคน มีหลายรูปแบบทั้งเป็นแผ่นและเป็นเส้น รสชาติมันเหมือนอะไรคุณยายอธิบายสิ
เออแม่ก็ บอกไม่ถูก
รสชาติมัน อร่อยมาก
มันเหมือนแกงอ่ะ แกง แกงไก่อ่ะ เนาะ เหมือนพริกแกงอ่ะ
อ่าคือคือคือไก่ ผัดพริกแกงอ่ะ
อืม
แต่แต่มันจะออกแบบกินแบบมาล่า
ใช่
นะมาก
อืม
รสมาล่า
อืม
อร่อยจัง
ถามว่า ถามว่าคนเขาเด็กเขาชอบมันก็ว่าอร่อยแหละเกาหลีเขาชอบกันเหรอ
มาแม่อร่อยแม่
อืม จีน พวกจีนเกาหลีอ่ะ
เค็มอ่ะ
สำหรับเราไม่ผ่านเด้อทุกคน
มันเค็ม
เราอาจจะไม่ถูกจริต
เขาจะอร่อยเขานั่นแหละ
อืม
แต่เรา
ไม่เขาจะอร่อยเขาแหละ แต่ว่าเราเราอ่ะ
อืม
มันมันไม่ถูกปาก
อืม
อืม ก็เหมือนแบบว่าถ้าเขามากินส้มตำบ้านเราเขาก็จะแบบ
เขา
แอะแอะเข้าใจปะ
เขาอยู่แสบกัน เฮ้ โทษสมมติสังโฆ
อืม เผ็ดจนจาม
เป็นจำ
โอ้เผ็ดจริงอ่ะ
โอ้
แต่กินลงไปกรึบๆเหมือนกับคล้ายก็
อืม เขาบอกหลายๆคนเขาไปกินกันแต่รู้สึกว่ามันไม่ถูกจริตเราเลย
เออ
ไม่อร่อย
มีข้าวเหนียว
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปเลย